สวัสดีครับคมเพชร
สวัสดีครับ
โอ้โหคว้าชัยได้อีกแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ ประกบเจอกับก้องชัยภาคที่ภาคที่สาม
ก็ตอนแรกก็รู้สึกดีใจมากที่ที่ได้ชก รายการใหญ่ครับก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในรายการศึกใหญ่ไตรมาสสองครับแล้วก็การให้เจอกับก้องชัยก็รู้สึกดีใจเพราะว่าน้องเขาช่วงหลังพัฒนาขึ้นมาเก่งขึ้นเยอะมากครับ
เคยเจอกับเขามาแล้วสองรอบ
สองรอบครับ
ผลเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ชนะมาสองรอบครับรอบนี้รอบที่สามก็ชนะคะแนน
อืมเราวางเกมวางแผนมายังไงบ้างครับ
ก็วางเกมมาดักเตะหัวครับว่าจังหวะเขาออกหมัดก็เตะหัว
อืม พูดถึงรูปเกมนิดนึงครับ เริ่มมามั่นใจและช่วงยกไหน
ก็หนึ่งสองผมก็มั่นใจนะมั่นใจว่าออกแข้งได้เยอะได้เนื้อได้เน้นกว่าแต่ว่ามันก็มีบางจังหวะที่โดนหมัดแล้วเรารู้สึกวูบวาบที่เมาแล้วก็ยกสามเขาเร่งเกม แล้วก็กำลังขาผมมันมัน ล้ามันเตะไม่มีน้ำหนักผมก็เลยแล้วก็โดนหมัดด้วยพอโดนหมัดแล้วมันขาดสติ
อืม
มันก็เลยบวกมั่วหลับตาบวกมั่วตัวเลยแล้วก็โดนเมาไปเมามาเหมือนกันแต่ว่าก็คิดว่าหนึ่งสองออกได้เนื้อเนื้อเน้นๆกว่าเยอะ
ก็มองว่าสองยกเรากินแล้ว
มองว่าสองยกทำได้ดีกว่าเยอะครับแล้วยกสามก็
อ่า อาจจะมีเสียวหน่อยนะ
เราก็ มีเมาแต่ว่าเราก็โต้ทุกดอกแล้วก็โต้ออกหมัด
ครบยก
สู้ตลอด
ยังมั่นใจไหม
ครบยกก็มั่นใจ
กี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนั้น
ก็มั่นใจอยู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พอกรรมการประกาศผลคะแนนให้
ก็ ก็เป็นไปตามคาดที่ ตั้งไว้
อืมเคยอันเนี้ยรอบสามแล้ว
ครับผม
สามไฟต์ไฟต์ไหนเหนื่อยสุดเลย
ก็เหนื่อยทุกไฟ <laughs> เหนื่อยทุกไฟเบียดทุกไฟครับเบียดเบียดกันตลอดทุกไฟเลยก็ ภาคสองเบียดกันตลอดทั้งสามยกแล้วภาคเอ้ยภาคแรกเบียดกันตลอดสามยกภาคสองมาผมทำได้ดีกว่าหนึ่งสองแล้วก็น้องเขาไล่ต่อยยกสามไล่ไม่ทัน
เหมือน
ภาคนี้ก็เหมือนเดิมต้นๆผมคิดว่าคิดว่าผมดีกว่านะผมยังไม่ได้ไปดูเทป
อืม
แต่ในความคิดผมคิดว่าดีกว่าแล้วก็ยกสามผมก็แกว่งไปแกว่งมา
อืมโดยรวมพอใจผลงานตัวเองแค่ไหนครับไฟไฟต์นี้
ก็พอใจผลงานก็คิดว่าชกสนุกนะคิดว่าชกสนุกก็โอเค
มีจุดไหนบ้างครับที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็เหมือนเดิมทุกไฟครับหน้าเปิดแล้วก็มือตก
อืม
ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขอยู่แต่ว่าพอขึ้นไปชกจริงๆมันก็มันก็ชอบตกมันผมก็ไม่เข้าใจตัวเองกัน ว่ามันมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เล็กมันก็ต้องอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
ไฟต์นี้ซ้อมไหนครับ
ไว้นี้ผมซ้อมอยู่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือ
ตอนนี้คือเราย้ายมาซ้อมที่นี่เต็มตัวแล้ว
ใช่ ครับ
มีโอกาสกลับไปต่อยห้ายกไหมครับ
ก็ อันนี้แล้วแต่หัวหน้าค่ายกับโปรโมเตอร์ครับเพราะว่าตอนนี้เสนอรายการ ให้กับพี่เดียหัวหน้าค่ายเสนอให้กับพี่เดียส่วนตัวผมก็ ยังไม่ได้หัวหน้าค่ายยังไม่ได้บอกอะไร
อืม
ผมก็ ขึ้นรายการสามยกไฟท์ที่แล้วขึ้นรายการชกสามยกผมก็โฟกัสกับสามยกผมยังไม่ได้โฟกัสเรื่องอนาคต
อืม อ่ะอันนี้ถามนิดนึงครับถ้าสมมติเขาประกบให้ชิงแชมป์ช่องเจ็ดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เจอกับเพชรสมาน มุมมองคมเพชรมองยังไงบ้าง
ก็ผมก็ดีใจนะ ดีใจที่ถ้าได้เป็นการชิงแชมป์ช่องเจ็ดสีก็รู้สึกดีใจก็ร้อยยี่สิบสองผมก็ยังทำได้สบายอยู่
เคยเป็นแชมป์ไหมช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดเคยเป็นแชมป์สามรุ่นครับ
รุ่นไหนบ้าง
มีร้อยแปดร้อยสิบสองแล้วก็ร้อยยี่สิบหก
อ๋อข้ามมาเลย แล้วก็อ้าวเป็นร้อยยี่สิบหก
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เราทำร้อยยี่สิบสองได้
ก็ทำได้สบายครับ
โอ้โหถ้าสมมติถ้าสมมติได้โอกาสชิงก็คือเราคว้าแชมป์ได้สี่รุ่นเลยนะ
ครับ
โอ้ วันนี้
ก็มันเป็นเรื่องของอนาคตเรื่องของโปรโมเตอร์กับหัวหน้าค่ายเขาคุยกัน
อืมอันนี้เป็นเรื่องสมมุติเนาะ
ครับ
รอดูอีกที
ครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ไพโรจน์แล้วก็ทีมงานค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือแล้วก็ทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้คมเพชรครับ ก็วันนี้แพ้โคราชทำงานครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมาก
โอเคครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ๆขอบคุณครับ